สั่งคลิกเลยโหลดที่แอปพลิเคชัน ClickBit CLICKBIT โหลดแอปครั้งแรกรับส่วนลด 50 บาทพร้อมโปรโมชั่นต่างๆทุกเดือน มีร้านค้าต่างๆมากมายมากกว่า 100 ร้านค้าเข้าร่วม ไม่หัก GP เปอร์เซ็นต์ร้านค้า ร้านค้าสมัครฟรี สมัครง่าย คนท้องถิ่นเสริมสร้างรายได้ในชุมชน เงินทองไม่รั่วไหล พร้อมเปิดให้บริการทั่วประเทศไทย ไม่ลดปริมาณอาหาร คุณภาพเหมือนสั่งหน้าร้าน สั่งกิน สั่งใช้ สั่งง่ายๆ สั่งได้ทุกวัน สั่งคลิกเลย โหลดที่แอปพลิเคชัน ClickBit CLICKBIT โหลดแอปครั้งแรกรับส่วนลด 50 บาท
ทั้งจังหวัดขอนแก่นเอยทั้งพัทยาทั้งนนทบุรีภาคใต้มีหลายสาขาที่จองมานะคะแต่เรายังไม่ไปทำเราต้องการทำภาคเหนือให้ดีที่สุดก่อน
คืออันนี้หมายความว่าเข้ากระจายในชุมชนในหมู่บ้านใช่ไหมคะไม่ใช่ในเศรษฐกิจเหมือนเขตเมืองอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นในเขตอำเภอเมืองด้วยค่ะ รวมทั้งในเขตอำเภอเมืองด้วยแต่จริงๆก็คือเราอยากทำพื้นที่รอบนอกก่อนอำเภอรอบนอกก่อนค่ะแต่ถ้าสมมติว่าอย่างในตัวอำเภอเมืองเนี่ยค่ะถ้ามีคนที่สนใจแล้วเขาอยากทำจริงๆนะคะเราก็เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาเป็นพันธมิตรกับเราได้ค่ะ
คือพฤติกรรมผู้บริโภคบ้านนอกส่วนใหญ่เขาจะไปจ่ายตลาดเองอะไรเองเนี่ยเราคาดหวังไงคะกับเศรษฐกิจตรงนี้ของเรา
คาดหวังยังไงคะก็คือเราไม่ได้ต้องการที่จะได้กำไรเยอะแยะมากมายแต่หนึ่งอย่างน้อยถ้าสมมติว่าถ้ามีคนสั่งซื้อนะคะเราไม่ได้บวก GP จากร้านค้าเลยค่ะอย่างน้อยคือร้านค้าเนี่ยรับเงินสดทันทีจากไรเดอร์นะคะในส่วนของไรเดอร์เขาก็จะมีเงินที่จะไปจ่ายกับร้านค้าได้ทันทีร้านค้าไม่ต้องบวกเพิ่มเสร็จแล้วก็คือไรเดอร์ก็จะมีรายได้เข้ามาซึ่งจะเป็นการรับเงินสดได้ทุกวันจากแฟรนไชส์เหมือนกันค่ะ แล้วก็แฟรนไชส์สามารถบริหารจัดการเองได้นะคะมีอำนาจในการตัดสินใจได้โดยการที่มีบริษัทคลิกบิทนะคะเป็นที่ปรึกษา ค่ะ แต่ถ้าเป็นของที่อื่นนี้เขาจะมีบริษัทสำนักงานใหญ่เข้ามาดำเนินการนะคะแต่เราจะ train ระบบหลังบ้านให้ค่ะ อันนี้คือเป็นจุดเด่นของคลิกบิทค่ะ
ซึ่งของเรานะครับ จะแตกต่างกับพวกที่เป็น Grab หรือ foodpanda หรืออะไรยังไงจุดเด่นของเราเนี่ยครับหลักๆเลย
อ๋อค่ะจุดเด่นของเราก็คือเราไม่ได้ต้องการที่ว่าจะไปทำแข่งกับแบรนด์ใหญ่ๆนะคะเราต้องการทำในส่วนของที่เป็นพื้นที่แต่ละอำเภอค่ะอย่างที่เรียนให้ทราบเราต้องการให้เศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนเราต้องการช่วยเหลือคนในชุมชนให้เขามีรายได้ค่ะอันนี้คือจุดหลักที่เราต้องการทำแบบนั้นค่ะ
ตรงไหน
ครั้งแรกที่เธอได้พบ รักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจบอกรักด้วยหัวใจ รักกันแล้วก็เอาให้ตายฉันไม่ยอมให้เธอมาทำลาย
พลิเคชัน Click Deliverry ไว้ด้วยนะคะ หลากหลายท่านค่ะที่แบบว่าโหลดแล้วสามารถทดลองสั่งได้เลยนะคะ แพลตฟอร์มของคนไทยเพื่อคนท้องถิ่นอย่างนั้นเอง Click Deliverry ค่ะเชิญท่านผู้บริหารด้านหน้าเวทีเลยค่ะ และท่านที่สองค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณธนกรฟุ้งกิติคุณ ประธานร่วมก่อตั้งบริษัทคลิกบิทจำกัดขอเรียนเชิญค่ะ และท่านที่ 3 ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณนิธการชอบทำดี กรรมการบริหารคลิกบิทจำกัด ขอเรียนเชิญขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เรียนเชิญทั้ง 3 ท่านนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะปิทัศน์กิตตินิยมศักดิ์ค่ะ ประธานนะคะบริษัทชวนชมซอฟต์แวร์แอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์ซอฟต์แวร์เฮาส์แอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะคะ และก็ประธาน Click Deliverry สาขาเชียงใหม่นั่นเองเรียนเชิญค่ะ คุณกาญจนายังรอด ผู้ดูแลแฟรนไชส์ค่ะ เรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยค่ะ
แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ในนามของบริษัทคลิกบิทจำกัด ขอขอบคุณและต้อนรับท่านพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ ท่านพนิดาที่กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีวันนี้นะคะ และขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่พิธีเปิดตัว Click Deliverry สาขาอำเภอเมืองเชียงใหม่ในวันนี้นะคะ บริษัทคลิกบิทจะมีความตั้งใจที่จะทำแพลตฟอร์มของคนไทย ให้เป็นทางเลือกในการประชาสัมพันธ์ธุรกิจให้แก่ร้านค้า ร้านอาหาร และผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดเล็ก วิสาหกิจชุมชน ในการเพิ่มช่องทางการตลาด โดยเราจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ให้เจอกันบนโลกออนไลน์ จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการขายให้กับร้านค้าได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งจะเป็นผลต่อการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนคนในท้องถิ่นค่ะ และจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการหมุนเวียนได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
ปางช้างนะครับ ผมทำธุรกิจเรื่องโรงแรมที่เกาะพะงันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณธนากรฟุ้งกิติกุลค่ะ ประธานร่วมก่อตั้งบริษัทอีกหนึ่งท่านค่ะ เรียนเชิญนะคะ คุณนิธการชอบทำดี กรรมการบริหารบริษัท แนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็แนะนำธุรกิจที่กำลังทำอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเรียนท่านพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่นะคะท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ นิทการชอบทำดี ธุรกิจที่ทำอยู่นะคะและยังทำอยู่ ก็คือเป็นบริษัทรับจัดประชุมสัมมนาแสดงสินค้าหรือว่าธุรกิจในอุตสาหกรรมไมซ์นะคะชื่อบริษัทซีไมซ์เชียงใหม่นะคะก็หลายท่านอาจจะได้เคยไปร่วมงานนะคะที่เวลาเราจัดงานอีเวนต์ต่างๆนะคะก็ยินดีที่ได้มาร่วมกับคนรุ่นใหม่ๆในทำธุรกิจใหม่ๆสำหรั คน รุ่นใหม่ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคุณวุฒิการโชคทองดีกรรมการบริหารคลิกบิทจำกัดค่ะ และอันดับต่อไปนะคะ หลากหลายท่านอยากจะรับฟังวิสัยทัศน์แล้วนะคะของผู้บริหารสำหรับแฟรนไชส์คลิกบิท
เรียนท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับท่านประธานผู้ก่อตั้งบริษัทคลิกบิทแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ผมกิติทัศน์นะครับกิตินิยมศักดิ์นะฮะก็ตื่นเต้นมากครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ เมตตานะครับให้ แวะมางาน Grand Opening ในครั้งนี้นะครับ ก็ใน สำหรับผมนะครับสำหรับแพลตฟอร์มการส่งอาหาร Click Deliverry นี้นะครับผมมองเห็นโอกาสในธุรกิจนะครับที่ว่าในยุคปัจจุบันนะฮะผู้บริโภคเปลี่ยนไปนะครับจากในอดีตเราอาจจะไปทานอาหารที่ร้านหรือว่าซื้อกลับมาทานที่บ้านนะครับแต่พอสถานการณ์โรคระบาดโควิดใน2ปีที่ผ่านมานะครับก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะฮะก็คงมีโอกาสได้ใช้บริการของแอปส่งอาหาร นะครับ เพราะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะที่ใช้บริการแอปส่งอาหารเป็นหลักนะครับในช่วงที่ผ่านมานะฮะพอหลังจากสถานการณ์โควิดนะครับผมก็มองว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปครับ จาก คนที่ออกไปซื้ออาหารเองนะฮะก็ เปลี่ยนหันมาใช้แอปพลิเคชันในการส่งอาหารนะครับเพื่อความสะดวกเพื่อความรวดเร็วของตัวเองนะฮะ ก็ ผมก็มองว่าแพลตฟอร์มของ ClickBit นั้นนะครับตอบโจทย์กับ ผู้คนในยุคนี้ในยุคสมัยนี้นะครับ เพราะว่าไม่เพียงเป็นแค่แอปส่งอาหารเท่านั้นนะฮะทาง ClickBit ยังสามารถฝาก ไรเดอร์จ่ายตลาดให้ได้ด้วยนะครับ ดูแลใส่ใจใกล้ชิดนะครับครบจบในคลิกเดียวขอบพระคุณครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะคุณกิติทัศน์กิตตินิยมศักดิ์นะคะหรือคุณเก้งค่ะ
ดีใจมากๆเลยนะคะที่จะทำธุรกิจที่ให้บริการในเรื่องของการส่งอาหาร การบริการ ผู้บริโภคในการ ที่จะไม่ต้องออกนอกบ้านไปซื้อสินค้าเองนะคะก็สวัสดีทุกท่านนะคะแล้วก็ตลอดจน แขกผู้มีเกียรตินะคะสื่อมวลชนแล้วก็ ผู้ที่ร่วมในกิจกรรมเปิดตัว Click Deliverry ของสาขาเชียงใหม่1วันนี้นะคะก็ ดิฉัน ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ไม่คิดว่าจะได้รับเกียรติจาก ท่านผู้ก่อตั้ง คลิก บิทนะคะให้มาเปิดในเรื่องของสาขาใหม่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่อีกจริงๆแล้วดิฉันไปเปิดสาขาแรกที่สันป่าตอง ครั้งหนึ่งแล้วเมื่อสักประมาณ4เดือนที่แล้วเนาะ วันนั้นสาขาแรกของคลิกบิทได้เปิดขึ้นนะคะ วันนี้ผ่านมา4เดือนสาขาที่8แล้วนะคะก็นับว่ามีความเติบโตก้าวหน้านะ